JimmeEiEi Jimmy E O E JimmeEiEi Jimmy E O E.
Get out of my way. Give me those
อุ้ย
นี่ไง
อ้าว
จะเล่นกูทีมกูยิงกันนั่นแหละ
เดี๋ยว
Crown.
อุ้ย ไปแล้ว
Time to hunt. Wall raised.
Nowhere to run! One enemy remaining.
Flawless.
โคตรเร็วเว้ย
I am honored.
ไม่ต้องมาเลยค่ะ
อ่ะมันคือโดนกูวะ
เยอะ
One down. Heal up, squad.
ลบไปนะ
พี่หมานะ
ผมเห็นปะมามา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง back site นะ โอเค back site back site
One enemy remaining.
ตัวท้ายตัวท้าย
มันโดนบายอะ
มันโดนกดเกาะ
รถเกาะกู
ยิงแทงได้
ไม่มีกระ
เพียบ
กระดาษมีปะ
ดู
วิ่งมาเพียบเลยหน้า
Got him.
Jett สามสิบ Jett สามสิบ
กู้ได้พี่เลน่าน่าจะอยู่ใน site อยู่ใน site น่าจะสองตัว
หน้ากระลาด
อยู่หลังกล่องอะหลังกล่องเขียว
One enemy remaining. Last player standing.
กูวืดว่ะ
เฮ้ยโอเค ชิลชิลเลย
อยู่ข้างใต้
ตุยได้ตุยได้ตุยได้ นี่มันอยู่มันอยู่โอดินเนี่ยยิงฟรีเลย
One enemy remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Spike down A. Ten seconds left. Last player standing.
ไม่เป็นไร เวลา
จนเวลาไม่ไม่ถึงแล้วพี่
สามวิไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสามวิแล้ว